สตรีมเมอร์คุยเลยอ่ะแล้วหัวข้อในวันนี้นะครับ
คุยอะไรอ่ะ
ก็จะเป็นหัวข้อเหลี่ยมทุกดอกปากบอกเพื่อนกัน
ปากบอกเพื่อนกัน
ตอนนี้อยู่กับ
จอจอยค่ะ สามารถติดตามได้ทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube เลยนะคะ จอจอย Channel ค่ะ แล้วก็อยู่กับพี่ชายที่แสนดี
MRCAST ครับผมตอนนี้อยู่ที่ Facebook และ YouTube เช่นกันครับ ต้องบอกว่าเหลี่ยมทุกดอกปากบอกเพื่อนกันเนี่ยมันก็ไม่ค่อยเข้ากับเราเท่าไหร่ไหม
ใช่ เราแบบโคตรรักกันเลยพี่ ไม่เคยเหลี่ยมใส่กันเลยช่วยเหลือกันตลอด
เออ จริงมาก เออแล้วทำไมคนถึงเรียกจอจอยว่าแม่งูอย่างตี้งูพิษวะ
จริงๆแล้วเรื่องนี้มันมีที่มาที่ไป ซึ่งพี่ก็น่าจะรู้ดีนะ <laughs> ปกติพี่อังต้องบอกก่อนว่าเป็นคนพูดจาค่อนข้างสุภาพมากนะคะ
<laughs>
แต่วันนั้นเป็นครั้งแรกที่เขาขึ้นต้นนำหน้าชื่อจอยด้วยคำว่า อี
ก็ต้องบอกว่าเหตุการณ์วันนั้นเนี่ยมันค่อนข้างที่จะทำร้ายจิตใจผมพอสมควรนะครับ <laughs> สำหรับเหตุการณ์ตอนนั้นนะ
ก็เราเล่น Among Us นะคะ ตอนเป็นช่วงพีคเลย สตรีมเมอร์ทุกคนรวมตัวกันโดยนัดหมายทุก2 ทุ่มในการเล่น Among Us แล้วก็พี่อังก็เป็นคนชักชวนจอยให้เข้าไปเล่นแล้วจอยก็แบบเป็นแบบเด็กใหม่ใส่กิ้งไม่รู้เรื่องไม่เคยเหลี่ยมอะไรใส่ใครแล้วก็แบบ ไม่ได้เล่นเลยค่ะ เพราะว่าโดนฆาตกรปาดรัวๆ แล้วพี่อังไงก็ด้วยความเป็นคนดีเนาะพี่ชายที่แสนดี เป็นคนชวนเรามาเล่น
อ่า
อยากดูแล เดชะบุญไอตาที่อยากดูแลเป็นฆาตกรพอดี
อืม
แต่เราก็แบบยังเล่นไม่ค่อยเป็นไงพี่ก็นึกออกไหมว่ากด ปุ่มเดินกับปุ่มฆ่าเนี่ย มันอยู่ใกล้ๆกันเลย
ไอเราก็ตาม safe ไงคือแบบกลัวโดนปาดไงเฮ้ยเดี๋ยวอยู่คนเดียวเดี๋ยวมันตุยเย่ไปอีกไอเราก็เดินตามอืม
เราก็เดินตามพี่ชายเหมือนกันแล้วกดผิด ไปโดนไอ้ปุ่มฆ่านั่นนะปาดแปรดเลยคนแรก
อืม
ปาดแบบเรียกได้ว่ากลางห้องกลางสาธารณชนไม่รู้จะเหลี่ยมยังไงแล้วอะตอนนั้นน่ะคือแบบ อย่าละกดผิดทำอะไรไม่ได้เราก็แบบแถไปเลยอะแล้วขณะที่เราปาดแปรดพี่อังก็ตะโกนออกมาว่า
อืม อืม ไอ้จอย
ไม่ไม่ไม่
ไอ้
<laughs> ไม่ไม่มีคำว่าไอจอยอะมาถึงคำนั้นเลยอะมีแอบไปดู stream ย้อนหลังเพราะมีคนดูมาโถมช่องบอกว่าแฮชแท็กอีงูพิษ
ไอเราก็อุตส่าห์แบบว่าเรียกหน่อยโอ้อะไรดีอ่ะภาพลักษณ์เสียหายไม่ได้เลยนะเนี่ย
แล้วหลังจากนั้นทุกคนก็เลยเรียกว่าแม่งู แล้ว พี่ก็เรียมใส่หนูต่อก็เลยกลายเป็นพ่องู
อ่า
ก็เลยเป็นแกงงูพิษจนปัจจุบันเนี่ยแหละค่ะ
อ่าใช่ครับผม
เนี่ยตาจอยถามพี่
อ่ะ
รู้สึกยังไงเวลาที่คนเรียกว่า Mr. Cast คะคุณ MR Cast สารภาพบาปไว้ก่อนว่าจอยก็เรียกMr. Cat ที่ครั้งแรกที่เจอกันเหมือนกันค่ะ
ไม่พี่ต้องถามก่อนว่ามีใครบ้างที่ไม่เรียก Mister Cat บ้าง
ก็พี่ MR จุดมันก็ตัวย่อไง
ไม่ตั้งแต่แบบ พี่สร้างช่องมาก็คือแบบ MR Cat นั่งคิดไว้อย่างดีเลยเว้ยว่าเมื่อก่อนพี่มีสตูชื่อ My Room Studio
อ๋อ
อ่ะที่แบบว่าเอ้ยรับถ่ายรูปพิธีการนู่นนี่นั่นเฮ้ย เฮ้ย cast เกมว่ะ เราจะเอาแบบ My Room Studio มาก็ไม่ได้ใช่ไหมเราก็ต้องเอา My Room Cast อะไรอย่างงี้ cast เกมในห้อง
อ๋อ
เลยตั้งเฮ้ย My Room มันพิมพ์ยาวไปอ่ะขอแค่แบบตัวอักษรเล็กๆได้ไหมอ่ะเลยตั้ง MR
MR จุด
ใช่ไม่จุด
ไม่จุดด้วยอ่ะ
ไม่จุด
เดี๋ยวนะทุกวันนี้ชื่อเพจพี่ไม่มีจุดเหรอ
ไม่มีจุด ใช่พี่ตั้ง
รบกวนนะคะในบีทยังมีจุดอยู่เลยค่ะทีมงานค่ะ
มันไม่มีจุดด้วยแต่เรื่องของเรื่องคือพี่ไปตั้งตัว M ใหญ่แล้ว R เล็ก
อ่ามันเลยเป็น Mr. Cast
ใช่แล้วคนที่มาอ่านเฮ้ย Mr. Cat Mr. Cat ตอนนี้ก็แบบว่าไปออกงานเขาก็ยัง Mr. Cat อยู่ออกสื่อก็ Mr. Cat อยู่ก็ทำใจแล้วครับ
จริงๆแล้วพี่เคยมีความคิดที่จะเปลี่ยนจาก MR Cast เป็น Mr. Cast เลยไหมคะ
จอย ลองคิดสภาพ ช่อง Mr. Cat โอ้
นายเฟือกนายเฟือก
มันดูเบียวมากเลยอ่ะ
มามันเป็นนายเฟือกไงก็ได้อยู่
โอ้ใช่หรอ
เอ
มันก็ไม่ใช่ไหม
อ บางทีพี่ก็ต้องเปลี่ยนแบบให้อะไรที่คนเขาจำไปแล้วไงอาจจะดีกว่าลองดูลองดู
เออ อ่า ก็ตอนนี้ก็เริ่มจะปลงแล้วก็จะเรียกอะไรก็เรียกแล้วกันนะครับสำหรับ MR Cat หรือ Mr. Cat เรียกได้หมดนะโอเค
อ่า AKA ค่ะ
AKA แล้วกันนะ
เกมไหนที่เหลี่ยมที่สุดในดวงใจ
ถ้าให้พี่คิดนะ ถ้าเกิดคนเล่นหลายๆคนน่ะก็น่าจะยังเป็น Among Us อยู่ปะ
อืตอนนี้มันก็จะมีเกมที่คล้ายๆกันขึ้นมาก็จะเป็นอะไรนะ Good Goose Duck
Goose Goose Duck ห่านห่านเป็ด
อ่า
โอเคแต่ถ้าเกิดแบบว่าเป็นเกมเล่นคนเดียวเนี่ยพี่ยังให้ไอ้มาริโอเนโกะเนี่ยมันเป็นแบบ the best of เกมเหลี่ยมที่แบบปั่นหัวคนเล่นได้สุดๆอยู่ คือเล่นกี่ทีมันก็หัวร้อนอ่ะไอเกมบ้าเนี่ย
รู้สึกว่า รู้สึกว่าในวงโคจรสตรีมเมอร์เราทุกคนจะมี คลิป ทุกช่องเลยนะสำหรับไอเกมเนี้ยเน็กอะไรนะมันมาริโอเนโกะ
เออ มาริโอเนโกะมันเป็นแบบเกมที่แบบเลียนแบบมาริโอแต่แบบว่าเป็นแมวโง่ๆวิ่งไปแล้วอยู่ดีๆแบบวิ่งอยู่ข้างทางมีหลุมสักพักมาริโอเหยียบเห็ดได้กระโดดเหยียบเห็ดแม่งมีหนาม
อ่า ตาย
<laughs> คือมันไม่ใช่ปะวะเกมแบบเนี้ย
อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าเกมเหลี่ยมที่คนสร้างเอามาเหลี่ยมคนเล่นเอ
คนสร้างเหลี่ยมกับเราใช่มันมีหลายเกมมากเลยนะ
อ
Trap Dungeon ก็มีไบรอันผจญภัยอะไรพวกนี้เป็นเกมเหลี่ยมหมดเลย
แล้ว อืมเฮ้ยแต่จอแนะนำนะเพราะว่าเกมพวกนี้คนเล่นหัวร้อนแต่คนดูโคตรชอบเลย
อืม ใช
ถ้าเกิดว่ามีเวลาก็ลองไปดูย้อนหลังในช่องต่างๆนะคะทั้งจอยกับพี่อังก็เล่นหมดแล้วนะ
่ ใช่ถ้าเกิดคิดว่ามีใช่แล้วถ้าเกิดคิดว่ามีความสุขเกินไปก็ลองไปโหลดมาเล่นดูได้นะ <laughs> แล้วจะรู้ว่าความทุกข์ในชีวิตมันเป็นยังไงนะฮะ
ไม่แต่ถ้าเกิดเราจะทุกข์แล้วก็อย่าทุกข์โดยเปล่าประโยชน์นะคะกรุณา stream ให้เพื่อนของคุณดูด้วยเพราะเพื่อนคุณจะชอบมากเชื่อเรา
ใช่ครับผม
แล้วถ้าเกิดว่าสำหรับจอยเกมที่เหลี่ยมที่สุดง่ายๆ Roblox ค่ะ
คนละเหลี่ยม อันนั้น
<laughs>
อันนั้นหัวเหลี่ยมไม่ใช่เกมเหลี่ยมสิ
โอเคคำถามต่อไป
เคยโดนเหลี่ยมแบบไหนเจ็บที่สุด วันนี้แบบไม่ใช่ในเกมด้วยนะ
ไม่ใช่ในเกม
อ่า
เหตุการณ์ที่เพิ่งเจอล่าสุดก็ไปกินปิ้งย่างกับเพื่อน แล้วเราบอกว่าเราอยากกินเนื้อติดมันเพื่อนบอกสั่งเลยช่วยกินมาถึงปุ๊บแม่งไม่แตะเลยสักชิ้นนะคะ
อันนี้เจอเพื่อนแกล้งแล้ว
<laughs> อันนี้ก็คือแบบเป็นการเหลี่ยมแบบบิดๆที่แบบจะเจอบ่อยที่สุดเพราะว่าเป็นสายกินบุฟเฟ่ชาบูปิ้งย่างไงพี่
อ่า
แล้วก็จะแบบเป็นการแบบเพิ่ม แก๊สในกระเพาะอาหารโดยไม่มีความจำเป็นนะคะแล้วก็นอนอืดไม่ได้แล้วเพราะว่าอายุเริ่มเยอะแล้วก็จะเป็นความทรมานที่เจอการเหลี่ยมเป็นประจำทุกวันนะคะ
อืม โอ้ใช่แต่พออายุเยอะเนี่ยมันมักจะมีอะไรบางอย่างที่แบบว่ามัน บั่นทอนสุขภาพเนาะกรดไหลย้อนอะไรเงี้ย
อืม ใช่ใช่แล้วเราก็ต้องมานั่งกินถาดนั้นคนเดียวอ่ะโคตรเศร้าเลย
เออ แล้วมันมันด้วยเนาะ
ใช่
เออลมตีไหม
อย่าให้พูดเลยค่ะต้องหานะชงยี่ห้อตืดๆเพื่อลดกรดเอ้ยไม่ใช่ลดกรดดิลดลมลดลม
อย่างพี่นี่ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าการเหลี่ยมได้หรือเปล่าวะแบบ เวลาไปฟิตเนสเนี่ย มันจะมีแบบว่าเครื่องอุปกรณ์หนึ่งที่เรียกว่า bench press ที่เอาไว้แบบนอนราบแล้วก็ยกขึ้นอย่างเงี้ย
อ่ะฮะ
อ่ะคือพี่ก็ไปนะแล้วสักพักแบบก็มีแบบกลุ่มจีนคนหนึ่งอ่ะ
ชาวจีน
ชาวต่างชาติอ่ะเอาเป็นกลุ่มชาวต่างชาติกลุ่มหนึ่งเอาไม่ทันแล้วเหรอ
อ่ะ ไม่ทันละ ไม่ทันละไม่ทันละ
อ่ะเป็นกลุ่มชาวต่างชาติเนี่ยมาแบบเอ้ยเล่นด้วยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแบบเพราะว่า
อืม
มันยกนึงอ่ะมันเซตหนึ่งก็นานไงกว่าจะยกเสร็จใช่ไหมเขาก็แบบเล่นด้วยได้ไหม
อ๋ออยากให้ save ปะ
อ๋อโอเค ไม่ใช่เขาก็แบบอยากให้แบบเออวนๆกันเล่นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอุปกรณ์มันมีแค่ชิ้นเดียว
อ่า
อ่ะแล้วพอแบบโอเคโอเคโอเคสักพัก มันพาเพื่อนมาอีกสี่คน
<laughs>
คือแบบเราก็มองเอ๊ะ เราต้องพักเซตหนึ่ง1 นาทีแล้วมันมาสี่คนมันยกทุกคน กูไปเล่นเครื่องอื่นก็ได้นะ <laughs> ไม่ไหวนะ
ก็ เชิญวนไปเลยค่ะสี่คนนะคะ
อ่ะก็ประมาณนี้
อืม
ก็แบบอันนั้นก็
เป็นการเหลี่ยมในยิม
ยิม
อ๋อ
ตอนนี้ก็แบบว่าใครขอมาเล่นด้วยก็ wait a minute please <laughs> ใช่เรายกไม่นานเรายกแป๊บเดียวนะอันนี้เนี่ยต้องถามว่าแบบเวลาเล่นเกมไม่ผ่านเราโหลดเล่นเกมมาอะไรเงี้ยแล้วเล่นเกมไม่ผ่านอะเคยโกงไหม
ให้เราเสร็จก่อนนะ โอเค ส่วนตัวจอยเป็นคนแบบ ชอบเอาชนะ
อื
ถ้าเกิดว่า
ม
คือ ช่วงนี้เป็นช่วงผู้มัวหมองเนาะ Elden Ring
อืม
ถ้าเกิดว่าคนที่อยู่ใน Discord อย่างพี่อ่างอย่างเงี้ยก็จะรู้เลยว่าจอยเป็นคนที่ดื้อมาก แล้วก็แบบมีความรั้นแล้วก็แบบอยากเอาชนะโดยที่แบบอ๋อมันมีคนให้คำนิยามว่าชนะแบบลิงลิงอ่ะ คนอื่นเขาแบบบิวนี้บวกอันนั้น buff นี้ชีซีเดียวตุ้ม monster ตาย
อืม
นิยามนั้นของจอยคือลิงเพราะจอยจะถือมีดอยู่อันหนึ่งดาบเล่มหนึ่งแล้วก็เข้าไปกิ้งกิ้งกิ้งแล้วก็
อ่ะ
<laughs> ตีทีหนึ่งเลือดบอสก็จะลดไปตึ้งนึงแล้วก็กิ้งต่ออีกสามที
อ่ะ <laughs>
<laughs> เนี่ยอย่างเงี้ย ลิงค่ะเพราะฉะนั้นตอนเด็กๆจอยก็เลยจะแบบ
อ่ะ
มีความ anti เรียกว่า Action Replay
อ่ะ
เออมันจะมีตลับโกงเกมสมัยก่อนเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่เกมออนไลน์ใช่ไหม
อ่ะมันอันนั้นผิดลิขสิทธิ์ด้วยนะ
เออ
เออ
เอาเหรอเราตัด
ใช่ Action Replay มันคือผิดลิขสิทธิ์
ออกไหม เออแต่จอยไม่เคยใช้เลย
แต่พี่ใช้
อ้าว
<laughs>
<laughs> เคยเหรอ
ก็คือตอนเด็กๆอ่ะคือแบบเรายังไม่รู้อะไรมากไงเรายังเล่นแบบ
อ๋อ
คือสมมุติว่าเราเล่นเกมแล้วพี่ชอบเล่นเกมพวก RPG ที่มันต้องแบบแล้วมันเป็นภาษาญี่ปุ่นอ่ะ
เออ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 
เราก็ไม่รู้ว่าอันนี้อัพอะไรวะอันนี้อัพอะไรวะแล้วแบบหาตังมาเราจะไปลงค่า stat อันนู้นอันนี้อันนั้นยังไงอ่ะก็เอา Action Replay เสียบปุ๊บก็เอาตังมาเต็มแล้วก็อัพเต็มให้หมดเลยละกัน
99หมดเลยแล้วกัน
ไม่ก็อันนั้นมันตอนเด็กๆไงแต่คือมันเป็นเกมที่เล่นคนเดียวนะ อันนี้ต้องบอกก่อนว่า
อ๋อคือแบบ แม่สร้างความเดือดร้อนให้คนอื่น
ใช่ มันเป็นเกม single player ที่เราเล่นคนเดียวและแบบไม่มีใครมาเดือดร้อนกับเรา ก็คือเราเล่นเรามีความสุขอยู่คนเดียว
เมื่อก่อน เมื่อก่อนมันน่าจะเป็น single player หมดเลยป่ะเพราะมันยังไม่มีเกมออนไลน์ไง
เออมี
สมัย Action Replay
เกมแลนมีเกมแลนเมื่อก่อน
แลนมัน
ในร้านเกมมีเกมแลนแล้วใช่
มีเหรอ
มี Red Alert Land อยู่
อ๋อเป็นเด็กติดบ้านค่ะไม่เคยออกไปผจญ
อ่า พี่เด็กร้านเกมไง
อ๋อ
มันมีอีกอย่างหนึ่งที่คนเขาโกงกันแต่พี่ไม่ทำนั่นก็คือ Counter Strike เมื่อก่อนบ้านพี่อยู่ตรงเรียกว่าแบบโซนร้านเกมอะเนาะ
อ่า
อันนี้ใครใครหลายๆคนเคยอยู่แถวเกษตรนะครับน่าจะรู้ว่าแถวนั้นอะดงเกมนะเมื่อประมาณ10กว่าปีที่แล้วนะฮะร้านเกมเยอะมาก
อ๋อตรงข้ามมหาลัยปะ
ใช่
นี่เด็กเกษตรไงโอ้ยตรงนั้นเป็นแบบ
ซอยตลาดอมรพันธ์
เออ
ซอยนั้นแหละ
โอ้ยมีทุกอย่างร้านอาหารของกินจุบจิบร้านเกมเครื่องเขียนไม่เหมือนมีห้างเล็กๆที่นั่นด้วยอะเป็นแบบ
ใช่ แล้ว
ให้เดินอ่ะ
แล้วมันมีคนลงโปร Counter-Strike มายิงหัวเว้ยคือในนั้นน่ะต้องบอกว่า
อ๋อมาเจอเฉพาะเครื่องในร้านใช่ปะ
ไม่ใช่ในร้าน คือเมื่อก่อนเนี่ยต้องอธิบายก่อน เมื่อก่อนโซนตลาดอมรพันธ์เนี่ยมันจะเป็นโซนร้านเกมที่แต่ละร้านเนี่ยเขาจะโยงแลนใส่โยงแลนต่อถึงกัน
ใช่เหรอ
ใช่ จริงๆ
มันมีระบบนี้เหรอ
จริงๆจริงๆอ่ะมันจะมีร้าน
ดีไหมพี่เออ
A อยู่ต้นซอยใช่ไหมร้าน
อ่า
B อยู่ปากซอยร้าน C อยู่ริมถนน คือถ้าเกิดเข้าวงแลนอ่ะมันเจอทุกร้านเลยเว้ย
เขาลากสายแลนกันยังไง
ใช่เขาโยงแลนกันเมื่อก่อนตอนตลาดอมรพันธ์นะถ้าเกิดใครอยู่ยุคนั้นทันบอกด้วย แล้วก็มีคนลงโปรเคาน์เตอร์มายิงหัวคนในเกม
แล้วโดนจับได้ไหม
เออไม่รู้เหมือนกันก็เราก็ออกห้องแล้วก็เปลี่ยนห้องที่เขาสร้างใหม่
แล้วพี่รู้ได้ไงอ่ะ เป็นคนใช้หรือเป็นคนโดน
เป็นคนโดน
อ๋อคือแบบไม่ได้เล่น
ไม่ได้เล่น
ก็เลยรู้
เจอหน้าปุ๊บตายเลย
เอ้ยเขาแม่นเมาคิดมาก
ไม่รู้ อ่ะน่ะ
อ๋อแสดงว่าพี่ก็เคยใช้ Action Replay
ใช่พี่เคยใช้ Action Replay
อ๋อแต่ของจอนแบบเป็นประเภทดื้อไงเป็นลิงคางก็คือแบบไม่ใช้เพราะแบบ
อื ม
มีตอนเด็กแบบมีความอยากเอาชนะสูงสูงแบบสูงลิบเพดานเลย
อืม
แบบ ไม่ว่าจะการแข่งขันทุกอย่างก็คือเกมกีฬาอะไรเงี้ยเอาหมด
อืม
เออแล้วก็ดื้อมากก็เลยแบบไม่เคยใช้แต่ สมัยนี้อยากโกงมากเลย แต่แบบเป็นโกงชีวิตจริงอะ อะไรนะมาเดอร์โหลด แล้วก็แบบ
<sighs>
enter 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 แบบไม่อยากทำงานแล้วอะเนี่ยตอนนี้อยากโกงขอ Action Replay เดียวได้ไหมคะ
มีไหม ขอแบบมอทลอดแบบว่าอันละ100ก็ได้100 บาทแล้วก็แบบ รางวัลที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออแค่นั้นก็พอแล้วเนาะ
อันนี้เราน่าจะไปไกลละ
อ่ะไปแล้วถ้าเกิดตอนเนี้ยไม่เล่นเกมเราทำอะไรกันอยู่อะ
ของหนูเหรอ หนูก็คงทำงานนักบัญชีเหมือนเดิมไหมแต่ว่าก็มีความฝันสมัยเด็กเป็นแบบนักกีฬานะ
อื
ก็คือแบบนักกีฬาเทควันโดบาสเกตบอลอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เคยเล่นมาหมดแล้วแหละแต่ด้วยความที่แบบชอบเล่น
ม
extreme มากๆคือถ้าเกิดว่าไปให้ไปหาหมอก็คือไม่มีส่วนไหนที่สมประกอบสักเท่าไหร่ <laughs> อายุตอนนี้ก็คือไม่สามารถที่จะเล่นได้แล้วก็ออกกำลังกายหนักๆไม่ค่อยได้ก็ ยังไม่แน่ใจว่าณ อายุเท่านี้ถ้าไม่ได้เป็นสตรีมเมอร์ยังจะได้แบบเล่นกีฬาหรือว่าแบบเป็นนักกีฬาตามที่หวังไว้หรือเปล่าเพราะว่าเป็นคนไม่ค่อยระมัดระวังไง
อืม
อันนี้ที่ฝันไว้นะ
แต่ถ้าเกิดอายุเท่านี้นี่พี่ว่าเกินน่าจะเกิน limit นักกีฬาแล้วนะ
มันต้องแขวนละ
<laughs> อาจจะต้องแขวนสตงสตั๊ดอะไรอย่างนี้สักนิดหนึ่ง อ่ะ
เป็นงานอดิเรกไง
ถ้าเกิดพี่เหรอไม่ได้เป็นสตรีมเมอร์เหรอก็น่าจะ
ตากล้องปะ
อยากทำเบื้องหลังอ่ะ
เบื้องหลังนี่ยังไงอะพี่
คือ คือพวกแบบ production เบื้องหลังคอยดูไฟพวกอะไรพวกเนี้ยอยากเป็น light gaffer เอาเข้าจริงๆคือเมื่อก่อนพี่เคยฝึกงานเป็นผู้ช่วยช่างภาพนะ แล้วพี่รู้สึกว่าเอ้ย การจัดไฟของผู้ช่วยช่างภาพอะไรเงี้ยบางทีมันมีอุปกรณ์เยอะแยะมากมายเลยอะแล้วเราสามารถที่จะเนรมิตภาพนั้นออกมาได้อะ
อื
เออมันน่าสนใจมากแล้วก็แบบถ้าเกิดเราเป็นช่างภาพได้ก็ดีเพราะมันรายได้ดีกว่าเนาะ
ม
เออเออช่างภาพรายได้ดีมากเลยนะ
เอาเหรอ ตอนนี้ทันไหม
ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้วเหรอ
ใช่เพราะตอนที่ฝึกงานช่างภาพเขาได้คิวละ15,000ถ่าย 3 ชั่วโมง
เฮ้ยจริงปะ
ใช่ในสตูใหญ่นะ
เดี๋ยวจบรายการนี้เราไปลองดูอ่ะ
ตอนนี้ไม่น่ามีแล้ว
เอาเหรอไม่มีแล้วเหรอคะโอเคโอเคโอเค
<laughs> เออ ประมาณนั้น
จังหวะในชีวิตจังหวะไหนที่คิดว่าสุดที่สุด
เอาสุดประมาณไหนดีกว่า เออต้องถามว่ามันสุดอ่ะมันมีสุดหลายอย่างสุดเรื่องการทำงานก็จะเป็นช่วงที่เรียนจบใหม่ๆแล้วออกมารับฟรีแลนซ์ถ่ายรูปก็
เอา
เรียกได้ว่าแทบไม่ได้นอนอ่ะตอนนั้น
เอารู้สึกว่าช่วงที่เรามีความสุขที่สุดไหม
ถ้ามีตอน ถ้ามีความสุขก็จะเป็นช่วงที่เข้ามา stream ใหม่ๆแล้วเข้าไปในแพลตฟอร์มแพลตฟอร์มหนึ่ง อ่า
แพลตฟอร์มนั้นที่ตอนนี้ เปลี่ยนสัญลักษณ์ป่ะพี่ <coughs> อ๋อจากที่แบบเน้นสีหนึ่งแล้วสีนั้นสีมีสีน้อยเป็นสีขาวแต่ตอนนี้สี
อ่ะ อ่ะแล้วเดี๋ยวหยุดหยุดเราจะไม่พาดพิง
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวโดนฟ้องไม่ได
มันมีสีขาวทุกแพลตฟอร์มเลยเอ
้ อ่า
อ
ก็ช่วงนั้นเป็นช่วงที่รายได้สะพัดมาก
อ๋ออันนั้นคือช่วงที่มีความสุขที่สุดเพราะว่ารายได้เยอะที่สุด
ก็ รายได้เยอะที่สุดแต่ก็ทำงานเหนื่อยเช่นกัน
อ๋อเหนื่อยที่สุดใช่ไหมนะ
อ่าประมาณนั้นมันเหนื่อยในแบบไม่ใช่เหนื่อยกายอะมันเหนื่อยใจอะประมาณนั้นอ่ะเออ
อืม ของจอยรู้สึกว่าจะเป็นช่วงที่แบบ ใช้ชีวิตได้สุดที่สุดละกันเป็นช่วงที่ ร่างกายแข็งแรงทำงานควบสองงานทั้งบัญชีทั้ง stream แล้วก็แบบได้ออกไปใช้ชีวิตอะเที่ยวปีนผาพายคายัก
อืม
แบบ ทำทุกอย่างเลยแล้วแต่รู้สึกว่าช่วงนั้นแบบ energy เราล้นมากอะเราก็แบบมีความสุขมากหาเงินก็ได้ทำงานเราก็รู้สึกเต็มที่เราทำได้ดีทุกอย่างเลยอันนั้นก็แบบเป็นช่วงเวลารู้สึกว่าเฮ้ยนี่แหละเราใช้ชีวิตได้คุ้มค่าที่สุดละ แบบอยากให้ทุกคนลองแบบสร้าง ช่วงเวลา moment ที่แบบ เฮ้ยเกิดคุ้มแล้วอะที่เกิดมาอะไรอย่างเงี้ยสักครั้งหนึ่งเหมือนกัน จะรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ดีนะคะเป็นแบบ
อืม
passion ในชีวิตเลย
ดูดีมากๆเลยนะพี่นี่เงินอย่างเดียว <laughs> เออแล้วมันนั่งคิดดูนะว่าพี่กับเราเนี่ยรู้จักกันได้ยังไงวะ
<laughs> เอาตรงๆคือจอยนึกไม่ออกแล้วพี่เพราะมันนานมาก
อุ้ยมันนานมากมันนานมากจริงๆคือ
ก็น่าจะ Among Us ปะ
ไม่ใช่ก่อนหน้านั้นพี่รู้สึกว่ามันก่อนหน้านั้น
เราเคยเล่นเกม
เออ
อะไรด้วยกันก่อน Among Us เหรอ
น่าจะเซกิโรกับเดกอนได้ไปปะ
ไป
เออน่าจะเป็นงานนั้น
หนูเจอพี่ด้วยเหรอ
เจอ
ร่างไหนอะ
ฮะ
ตอนนั้นพี่อยู่ร่างไหน
<laughs> เฮ้ยนั่นมันนานมากตั้งแต่แบบโอ้โห
<laughs> เอ้ยฟิลิปปินส์กับเดกอนอันไหนเจอกันก่อนกัน
เดกอนก่อนจ้าใช่เพราะว่ามันมีงานเปิดตัวเซกิโร่กับเดกอนแล้วพี่ไปแล้วขากลับอ่ะพี่นั่งรถไฟฟ้ากลับกับเราจะไม่ได้หรอ
เอาเหรอ เออถ้างั้นก็คงเป็นงานนั้นแหละค่ะ หนูนั่งรถไฟฟ้าด้วยเหรอ
ใช่ตอนนั้นอ่ะ
หนูจำอะไรไม่ได้เลยค่ะ
เรานั่งรถไฟฟ้ากลับพร้อมกับอีกคนนึงสตรีมเมอร์อีกคนนึงแล้วพี่จำได้ว่าระหว่างขึ้นรถไฟฟ้าเรา ช่วงนั้นมีแข่งเกม Apex Legends
อ่า
โชว์แมท อ่า
เออ อีเวนต์ Apex Legends เราจำได้แต่ว่า
ใช่ใช่ช่วงนั้นอ่ะพี่อยู่กับเรา
อยู่ทีมเดียวกับหนูด้วยเหรอ
ไม่ใช่อยู่คนละทีม แต่คือพี่อ่ะนั่งรถไฟฟ้ากลับกับเราแล้วเราคุยกับน้องที่เขาแข่ง Apex Legends ไง
น้องคนนั้นคือใครอ่ะ
ไอ้ไงพี่
ไอ้คนไหนอ่ะ
<laughs>
คือตอนนี้ blank ไปหมดแล้วไม่มีอะไรอยู่ในหัวเลย
เดี๋ยวนั่นเพื่อนใครวะ <laughs> ทำไมพี่จำได้เราจำไม่ได้
อ่าร้านนี้เป็นฐานที่เข้าใจนะเขาจะเป็นคนความจำสั้นมากค่ะ
อ่าก็ช่วงนั้นเนี่ยก็
อ๋อเริ่ม
อันนั้นน่าจะเจอ
รู้จักกันเริ่มรู้จักกัน
อันนั้นน่ะน่าจะเจอเริ่มได้คุยกันครั้งแรก
อ๋อ
แล้วเราเริ่มมาสนิทตอนฟิลิปปินส์มะ ใช่ไหม
เออใช่เพราะฟิลิปปินส์อยู่กลุ่มเดียวกันนั่งโต๊ะเดียวกันแล้วเขาแบบแบ่ง
ใช่ใช่เรามาสนิทตอนฟิลิปปินส์
section ให้เป็นกลุ่มๆใช่ไหมแล้วก็ทำกิจกรรมร่วมกันหนูได้อยู่กลุ่มเดียวกับพี่อังใช่ใช่
ใช่ ประมาณนั้น
เออก็รู้จักกันตั้งแต่ตอนนั้นค่ะเราค่อยมาสนิทช่วง Among Us
อมองอัดอ่า
เพราะว่า พี่อังเป็นคนชวนจอยเข้าวงการ Among Us จำได้เลย
ใช่เพราะว่าเห็นแบบว่าตำรวจจอยๆเขา
เฮ้ยขอร้อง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 
<laughs>
เรา ตัดช่วงนี้ออกให้ทีนะคะทีมงานขอร้องเลยค่ะมันเป็นอดีตที่จอยอยากลบเลือน
ต้องบอกด้วยนะว่าตัดออกหรือตัดทิ้ง
ตัดทิ้งอ่ะไม่ต้องตัดออกแล้วเอามา replay ใหม่นะคะทีมงานนี่เขาค่อนข้างจะเหลี่ยมนะ
เอาไหวเอาไหวเอาไหวก็คือแล้วเรามาสนิทกันตอน Among Us
ใช่
อ่า
หลังจากนั้นก็เล่นเกมด้วยกันมายาวๆเลยค่ะ
ใช
จ่นปัจจุบันก็คือต่างคนต่างไป ผจญในความโหดร้ายของแต่ละเกมที่ชอบอยู่
<sighs>
เรียกได้ว่าเกมหมาทั้งคู่เลยค่ะ
ที่เราเล่นเกมด้วยกันแล้วเราเหลี่ยมใส่กันเนี่ย เกมไหนชอบที่สุดวะ
มันไม่ได้เหลี่ยมใส่กันนะดิแต่มันเป็นการเหลี่ยมใส่คนอื่นแล้วอันนี้คือจะสะใจมากเลยเพราะแบบในคลิปจอยลั่นเลย
อ๋อเกมอะไร
เกมMidnight Ghost Hunt <laughs> นึกออกเลยดิ
<laughs> ใช่ ช็อตนั้นพี่นึกออก
คือ แบบ คือมันเป็นการเผชิญหน้ากันระหว่างแก๊งงูพิษกับแก๊งของ
อีกแก๊งหนึ่ง
อีกแก๊งหนึ่งอีกแก๊งหนึ่ง
อีกแก๊งหนึ่งอีกแก๊งหนึ่ง
แล้วคือ เราอะหา combo skill ที่สามารถ end game ได้ตั้งแต่แบบเริ่มต้นเกมอะคือออกจาก
ต้นเกม
safe zone มาปุ๊บตายเลยอะ แล้วมันเป็น comp ที่น่าเกลียดมาก
มันเป็น
แล้วพอ
comp ที่แบบว่าเรียกได้ว่าคือฝั่งตรงข้ามร้องอ่ะร้องแบบร้องลั่นเลยอ่ะ
ร้องแบบ ถึงขั้นข้าม Discord มาทำอะไรอ่ะแบบไม่ได้เล่นเลยขอเล่นบ้างดิแล้วด้วยความ
<laughs>
comp เนี้ยมันน่าเกลียดจริงๆใช่ไหมเขามันรู้สึกจบเกมจะจบในภายใน8วิ
ใช่
จอยทำคลิปแล้วนะว่าเกมอะไรกับแก๊งนี้ติ๊ดติ๊ดจบใน 8วินาทีแล้วคือแบบตอนที่ทำเหตุการณ์เนี้ย
ใช่
ทุกคนแบบหัวเราะแบบชั่วร้ายอะในแก๊งเราไม่มีใครแบบว่าเฮ้ยสงสารฝ่ายตรงข้ามไม่มี
คือแบบวางแผนกันแบบดิบดีมากว่าเอ้ยตรงนี้ต้องเอาตรงนี้เอ้ยย้ายของมาตรงนี้เอามาวางไว้ตรงนี้
เออเอาที่ใกล้ที่สุดเฮ้ยใส่ skill นี้เสร็จใส่อันนี้ต่อด้วยนะมันจะได้แรงๆขึ้นตุ้ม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 ตายเลย
ใส่ skill ใส่ อ่า
แล้วพออีกแก๊งหนึ่งเขาข้ามดิสมาเฮ้ยขอเล่นบ้าง
<laughs>
อะไรนะตอนนั้นไอ้ไม้บอกว่าเออไม่เหลี่ยมแล้วไม่เหลี่ยมแล้วไม่เหลี่ยมแล้วโอเคโอเคเดี๋ยวเริ่มตาใหม่ไม่เป็นไร
ซ้ำอีกรอบหนึ่ง
อืมไม่แล้วพอเขาตึ้ดึงออกไป เอาไงพี่จอยบอก เหมือนเดิมดิ
ซ้ำดิรออะไรอ่ะเออ รออะไรอ่ะซ้ำดิเออ
<laughs> เหมือนเดิมเดี๋ยวรออะไรอะ ก็จาก8วิก็กลายเป็นประมาณ20วิไม่ต่างจากเดิมมากเลย
เปลี่ยนด่านนะเปลี่ยนด่านแต่เหตุการณ์เดิม
ใช่
<laughs> ไม่ต่างจากเดิมเท่าไหร่
อันนั้นน่าเป็นแบบ รู้สึกว่าเล่นได้เหลี่ยมที่สุดตั้งแต่เคยเล่นเกมมาละ
อืม โหแต่จอย
ถึงข้ามคาน Discord มา
เออจอยเป็น Midnight กว่านั้นแต่ผมพี่ชอบไอ It Takes Two ที่เล่นด้วยกันมา
โห
<laughs>
จอยนี้แบบช่วยเหลือพี่อังทุกฉากทุกตอนทุกขั้นตอนเลยค่ะไม่
ใช่หรอ
เคยแกล้ง
Game of the Year It Take Two ไม่เคยแกล้งเลยจริงๆหรอ
เลย ไม่เคยแกล้งเลย
แล้วไอ้ที่เป่าพัดลมกูตกเหวเนี่ยคืออะไร
<laughs> จำไม่ได้เลยค่ะมีฉากนั้นด้วยเหรอ
อืม โอ้ไม่เหลือสิ
<laughs>
อืม
โอ้มันก็เป็นเกมร่วมมือกันแล้วว่าแก่ล้งๆกันนิดๆหน่อยๆแหละ
ใช แต่แบบว่าการแกล้งในเกมนั้นมันจะดูแบบว่ามันดูเฮฮาไง
อ๋อเป็นการแกล้งที่ดี
ใช่เป็นการแกล้งที่ดี
เอ้ยเนื้อเรื่องก็ดีภาพก็ดีเกมสนุก
ใช่ ก็แบบจอยต้องปะต้องแบบเกาะตะปูข้ามฝั่งพี่ก็แค่ปาตะปูให้ช้าหน่อยแล้วจอยก็ตกเหวก็สนุกดี
เออ ใช่ หรือไม่ก็อาจจะโดนพี่อังปาตะปูปักหัวเลยนะคะไม่ได้ใช้ตะปูในการข้ามฉากค่ะ
เอ๊ะพี่เคยทำด้วยเหรอไม่เคย
โอ้โห หัวเป็นรูเลยค่ะ
โอ้ไม่เคยเลย
นับด้วยค่ะกี่รู
อืมโอเคก็คุยกันมาสักพักแล้วเนาะก็ประมาณนี้เนาะเอาเข้าจริงก็คุยกันเกือบทุกวันปะวะ
โห Discord ก็ดิ้งดึงดิ้งดึงทุกวันอะ
<laughs> อันนี้ก็เหมือนแบบมาถ่ายรายการให้เขาอะเนาะเออ
ใช่ จริงๆแล้วก็สมานคีเอ๊ะสมานคีคืออะไร
สมานคีคืออะไร
สามัคคีสมานฉันท์กันทุกวันอยู่ที่ Discord
เออก็ปกติเราก็ไม่ค่อยเหลี่ยมกันอ่ะอันนี้ก็รู้ไว้นะครับว่ารายการเนี่ยเขาทำให้เรามาเสียมให้เราเหลี่ยมกันนะฮะ
แก๊งสตรีมเมอร์อยู่ละ เสียมเสียมเขาเสียม เออ
เออก็
ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับสตรีมเมอร์
คุยอะไรอ่ะนะครับไว้เดี๋ยวรอดูนะครับ
คุยอะไรอ่ะ EP หน้า
คลิปหน้าก็น่าจะสนุกเหมือนกันแน่นอนนะครับผม
บ๊ายบาย
ไว้เจอกันจ้า เอาเข้าจริงๆนะ พอ
มันก็เหลี่ยมทุกเกมปะวะ
ไม่พอหัวข้อเหลี่ยมอ่ะคิดได้อยู่คนเดียวเลยอ่ะแต่จะพูดชื่อเลย <laughs> มันจะเยอะไป
อันนั้นประมาณ3 วันกว่าจบหัวข้อ
<laughs> อืม ติดคุกอะนะ
<laughs> โดนฟ้องอะไรหรืออะไรอ่ะ
<laughs>